แต่ใน soul ของเรามี ลิลิมิรามินะ เราก็จะจั่วหนึ่ง อ่ะ โอเค สวัสดีครับในช่อง Doro cardgame วันนี้มาอยู่กับ deck ของทามะยูระครับผม เนื่องจากว่าในบล็อกของ บี ดี ศูนย์ห้า ทำไม่ทัน <laughs> เลยลามมาถึงบล็อกของ ศูนย์หก นะตอนนี้นะครับผม ถามว่าตัว deck ทามะยูระน่าเล่นไหมใน patch นี้ ก็ต้องขอตอบว่าน่าเล่นอยู่ครับผม ยังเป็น deck ที่ค่อนข้างที่จะบุกแรง แล้วก็มีลูกเล่นเกี่ยวกับ soul ที่ โอ้โห <laughs> โดนแล้วปวดหัวมาก ด้วยตัวของ Bit Order ที่สามารถลบพลัง vanguard อีกฝ่ายได้ แล้วก็มีตัวของลิลิมิลาลามิที่สามารถเอามาการ์ดแล้วก็เข้า soul ได้อีก รวมกับตัว van ที่สามารถทำ wave ด้วย skill ของ van เอง โอ้โห มันค่อนข้างที่จะครบเครื่องอยู่นะ แล้วก็เล่นมันด้วยครับ ในการที่เราค่อยบริหาร soul เล็กๆน้อยๆหน่อย แต่นี้ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับทามะยูระเลย โอเคครับผม เดี๋ยวจะพามาดู ในตัวของ ride line ก่อนนะผม ทามะยูระก็เป็นเกรดศูนย์ครับ จิ้งจอกเก้าหาง ทามะยูระนี่ อันนี้เริ่มหลังจวนหนึ่งครับ ไม่มีอะไรเลย ถัดมาเป็นเกรดหนึ่งครับผม ท่ามกลางแสงอันอ่อนโยน ทามะยูระมี skill คือเมื่อการ์ดใบนี้ลงสนามด้วยการ ride ทับจิ้งจอกเก้าหาง ก็คือตัวเกรดศูนย์ดูการ์ดเจ็ดใบบนสุดจากกองการ์ดคุณ เลือกการ์ดที่มีคำว่าลิลิมิหรือรามิในชื่อการ์ด หรือการ์ดศาสตร์จิ้งจอกไม่เกินหนึ่งใบจากในนั้น แสดงและนำการ์ดใบนั้นขึ้นมือและสับกองการ์ดคุณครับผมก็เป็นตัวที่ ride ปุ๊บ search หาของขึ้นมือเลยเอเท่ากับเราแทบจะ ride ฟรีนะ เจ๋ง แล้วก็เกรดสองครับ เทศกาลอันลุกไหม้ทามายุระครับ มี skill เดียวคือ auto เมื่ออยู่นี้ ลงสนามด้วยการ ride ทับตัวเกรดหนึ่งอ่ะนี่นะ เลือกการ์ดที่มีคำว่าลิลิมิหรือรามิในชื่อการ์ดจาก drop zone คุณหนึ่งใบนำการ์ดใบนั้นขึ้นมือคุณ ส่วนใหญ่ ride line ก็จะเป็นการหาของหรือคืนมือ เพื่อให้เราแบบว่าไม่เสียมือจนเกินไปในช่วง ride ขึ้นเกรดสามครับผมอ่าแล้วก็มาแล้วครับผม ค่ำคืนอันลึกล้ำทามายุระ มีสอง skill ครับ skill แรก auto vanguard เมื่อเริ่มต้น ride phase ของคุณ คุณได้รับความสามารถ unit แถวหน้าของคุณได้รับ attack บวก ห้าพัน จนจบ turn ครับผม ที่ ride ลงมาในรอบแรกจะยังไม่ได้ ห้าพัน นะครับ ต้องผ่านไปอีกหนึ่ง turn เหมือนพลังบุกเชื่อใจเลย อีก skill ครับ auto vanguard เมื่อ unit โจมตี counter blast หนึ่งทำความสามารถข้างล่างนี้หนึ่งอย่าง มีสอง skill เล็กๆให้เลือกนะครับผม skill แรกคือเลือกการ์ดจาก soul คุณหนึ่งใบ call การ์ดนั้นลง rear guard อีก skill คือเลือกการ์ดที่มีคำว่าลิลิมิลาลามิในชื่อการ์ดอย่างละหนึ่งใบ จากใน soul call การ์ดนั้นลง rear guard ครับผม อันนี้ถ้าเกิดเรา call ตัวอะไรก็ได้ลง rear guard อันนี้จะตีได้สี่ wave แต่ถ้าเกิดเราเลือกลิลิมิลาลามิจะตีได้มากถึงห้า wave ครับผม อ่ะ skill van ก็เล่นกันแค่นี้ แล้วมีการถอด soul เก็บ soul ปล่อย soul อะไรเงี้ย แล้วแต่เลย อันนี้ก็จะค่อนข้างที่สนุกอยู่ครับ แต่ถ้าเกิดควบคุม soul ให้ดีนะฮะควบคุม soul ไม่ดีก็อาจจะไล่ combo ได้ไม่เต็มที่นะครับผม ในส่วนตัวของทามายุระชั่วโมงบินก็ค่อนข้างน้อยครับ แต่ได้ลองเล่นแล้วสนุกดี อ่ะนี่ครับ main deck เกรดสามก็จะมีทามายุระ Persona ครับสามใบ แล้วก็ ตอนนี้เป็นตัวหลักเลยครับผมมังกรเจาะทะลวงบาริโอดินิว ชื่อมันเท่จังวะ <laughs> มี skill ด้วยครับ auto rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่ในโจมตีนำการ์ดนี้เข้า soul คุณเลือก rear guard ของคุณหนึ่งใบอยู่นั้นแล้ว act บวก ห้าพัน จนจบ turn ตัวนี้จะ combo ที่ว่าเราตีปุ๊บเราเอาเข้า soul แล้วก็ให้ rear guard เพื่อนของเรา act บวก ห้าพัน ก็คือได้ soul เพิ่มพร้อมกับ combo ทามะยูระที่ใช้ skill counter blast หนึ่งเราสามารถเรียกเพื่อนมาได้ ตัวนี้มันก็จะไม่ไปทับที่ของตัวที่ทามะยูระเรียกนะ ประมาณนี้ครับผม ตัวนี้ก็เก่งมากเลยครับ ใส่สี่ครับ นี่ ไดโนเสาร์ที่เกิดมาคู่กับจิ้งจอกเก้าหาง <laughs> อ่ะเกรดสามก็จะมีเจ็ดใบครับผม ถัดมาเป็นเกรดสองอ่ะ เกรดสองเด็กนี้ก็จะค่อนข้างที่จะใช้ได้ เพราะว่ามี glitter ถึงสองตัวก็คือริริมิและลาลามิครับผมเป็นแฟนนะ อืมได้ฟูลดอแฟนอืม <laughs> ชื่อแปลกๆ อ่านไม่เคยชิน มีสอง skill ครับ auto เมื่ออยู่ในสนามช่อง rear guard ถ้าคุณมี rear guard ที่มีคำว่าริริมิในชื่อการ์ด soul blast สองจั่วหนึ่งครับผมนะเพิ่มมือได้นะ อีก skill นึงครับเป็น skill glitter auto เมื่ออยู่นี้ถูก retire จากช่องการ์ดคุณสามารถนำการ์ดนี้เข้าสู่ soul ได้ครับผม อ่ะอันนี้ก็สามารถการ์ดปุ๊บแล้วก็เข้า soul ได้ เก่งจัด อ่าแล้วก็อีก ไปถัดมา รีมีครับมี skill ข้างบนคือเมื่ออยู่ในสนามช่อง rear guard ถ้าคุณมีลาลามิในชื่อการ์ด soul blast สองครับผมเลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบ คู่แข่งนำการ์ดใบนั้นเข้าสู่ soul อ่า <laughs> อย่างเกียร์ไหนจับ rear guard ฝ่ายเข้า soul เฉย อ่าและอีก skill ครับ auto ก็คือถ้าเกิดถูก retire ช่องการ์ดก็จะเข้า soul ได้ครับผมอ่า skill ก็เหมือน คู่กันเลยนะ อันนี้ และถัดมาครับเป็นออเดอร์ครับผม เป็นบิดออเดอร์ครับ ใช้ใน turn เราไม่ได้นะ ถ้าจะใช้ใน turn เรานี่เก่งจัด <laughs> ดาจิเวลนี่คือแบบตกป่องเลย มี skill คือถ้า vanguard ของคุณมีคำว่าทามายูระในชื่อการ์ด soul blast สองเพื่อเล่นการ์ดใบนี้ เลือก vanguard ของคุณหนึ่งใบ อยู่ในนั้นได้รับความสามารถ continue vanguard อยู่แถวหน้าทั้งหมดของคู่แข่ง act ลบหนึ่งหมื่นจนจบ turn นะผม ก็คือว่ายังไงก็ลบหมื่นครับ เพราะว่าเรายืนทามายูระอยู่แล้วเนาะ เป็นออเดอร์ที่เจ๋งมากครับ อันนี้ใส่สองแต่จริงๆอยากจะใส่มาสักสามนะครับ ก็อาจจะไปขยับที่ไปอื่นดูได้นะ อืม เกรดสองไปถัดมาครับ เป็นมานินจาแห่งสายสัมพันธ์ อะไรซึกิยากิอะไรนะซึมุกิ <laughs> หิวไม่ได้ auto ครับ เมื่ออยู่นี้ลงสนามช่อง rear guard soul blast หนึ่งเลือกการ์ดที่มีคำว่านินจาในชื่อการ์ดหรือ glitter จาก soul คุณหนึ่งใบนำการ์ดนั้นเข้าสู่ soul คุณครับผมตัวนี้ก็จะสามารถเอาพวก glitter ที่อยู่ใน drop zone อะเข้า soul ได้เพื่อไปทำ combo ต่อนะครับผมก็ใส่มาสอง ต่อไปถัดมาก็จะเป็นเหล่าเกรดหนึ่งครับผม อืมเกรดหนึ่งก็เป็นนินจาปีศาจไฟเทล auto ครับ เมื่ออยู่ในสนามช่อง rear guard คุณสามารถดูการ์ดเจ็ดใบบนสุดจากกองการ์ดคุณ ถ้าดูเลือกการ์ดที่มีคำว่านินจาหรือ glitter จากในนั้นไม่เกินหนึ่งใบนำการ์ดใบนั้นเข้าสู่ soul คุณและสับกองการ์ดคุณ อันนี้ก็เป็นการปั๊มรีรีลาลามิเข้า soul ครับผม อันนี้ก็ใส่สี่ใบครับ เก่งจัด อืม ถัดมาเป็นออเดอร์ครับผม normal order ของเล่นที่พังทลาย ใบนี้เก่งมาก พี ซี คือสามารถเล่นการ์ดใบนี้ถ้า vanguard คุณมีคำว่าทามะยูระในชื่อการ์ด ดูการ์ดเจ็ดใบสุดจากกองการ์ดคุณ เลือกการ์ดที่มีคำว่าริริมิจากในนั้น หรือ drop zone คุณหนึ่งใบ และเลือกรารามิจากในนั้น หรือ drop zone คุณหนึ่งใบนำการ์ดเหล่านั้นเข้าสู่ soul สับกองการ์ดคุณ ถ้าใน soul ของคุณมีริริมิและรารามิในชื่อการ์ด อย่างละหนึ่งใบหรือมากกว่าจั่วการ์ดหนึ่งใบครับผมก็เป็นการทำให้เราสามารถเปิดกองฟรีหยิบการ์ดจาก drop เข้า soul ฟรีแล้วก็สามารถจั่วการ์ดฟรีอีกหนึ่งใบ <laughs> เป็นออเดอร์ที่คืน cost เยอะมากๆครับผมแล้วเราไม่ต้องจ่าย cost ในการเล่นด้วยนะใส่สามครับผมเก่งมาก แล้วก็ perfect guard ครับผมใส่มาสามใบ ถ้าเกิดเรามีการ์ดต่ำกว่าสองใบเราก็ใช้โดยไม่ต้องทิ้งค่า cost ครับอ่ะแล้วก็เป็นกระจกครับผมถ้าเกิดเจออีกฝ่ายที่มีสัญลักษณ์ triple drive เราก็ไม่ต้องจ่ายค่า cost ในการไล่พิทักษ์ได้ครับผมแต่ถ้าเกิดเราเป็นเกรดสามหรือต่ำกว่าเราสามารถไล่บิดออเดอร์ใบนี้ได้คือทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบเพื่อให้ vanguard ไม่โดนฮิตนะครับอ่ะเรียบร้อยแล้วสำหรับเกรดหนึ่งถัดมาไปดู trigger set อ่ะ trigger set อันนี้ก็ใส่ heal สี่ครับใส่ heal ปกติเลย แล้วก็ front ครับใส่ front สามใบอืมแล้วก็ critical ครับผมใส่สี่ key skill อันนี้จวนตัวจริงๆก็อาจจะได้ใช้ครับผม เพราะว่าเราเพิ่ม soul เข้าไปนะ แต่ก็หลักๆก็เราเล่น soul ที่แบบว่าเป็นตัวของรีมาลามีอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะ ไม่ค่อยได้ไปยุ่งเกี่ยวเท่าไหร่ ถ้าใครเอามา boost ปิดเกมมากกว่าก็ใส่เป็นคีธรรมดาจะดีกว่านะครับ แล้วก็คีธรรมดาสี่ใบ แล้วก็ over สีแดงหนึ่งใบครับผม ก็เรียบร้อยไปแล้วสำหรับอ่า deck profile ต่อไปเป็นวิธีการเล่นเลยครับ ไปเลย โอเคครับ อันนี้ก็จะเข้าสู่ช่วงสาธิตการเล่นครับ อันนี้ก็จะเป็นการเริ่มเล่นก่อนนะหนึ่งเกม ดูว่าครอบคลุมไหม ถ้าครอบคลุมก็จะเล่นหนึ่งเกม แต่ถ้ายังไม่ก็จะเป็นสองเกมนะครับ มาห้าอืม อันนี้ก็เริ่มก่อนอาจจะเปลี่ยนแค่ อ่ะสองใบพอ โอ้โห <laughs> ถ้าเกิดอาการจะขนาดนี้ผมถือกระจกก็ได้นะพี่ <laughs> โอเคครับ เข้า turn จั่วหนึ่งปึ๊บ อันนี้เราก็อาจจะทิ้งอ่าตัวคิไปก่อน ride เกรดหนึ่ง skill ครับ เปิดเจ็ดหาริริมิรามิหรือศาสตร์จิ้งจอกหกเจ็ดอ่ะมันก็นี้ขึ้นมือ ครับกล่องแล้วผ่าน turn อีกฝ่ายตีมาปึ๊บแล้วก็ปล่อย พี จี อันนี้ขออนุญาตเปลี่ยน art นะครับ ระหว่างทำ deck profile <laughs> รู้สึกว่าอยากใช้ art นี้มากกว่าโอเคครับ turn จั่ว อันนี้ก็ทิ้งมือหนึ่งครับ ทิ้งลารามิอ่ะ ride เกรดสองครับ skill เกรดสองสามารถเอาริมิอารามิจาก drop ขึ้นมือได้อ่ะขึ้นมืออ่าแล้วก็ call ไปครับ skill เปิดเจ็ดใบสามสี่ห้าหกเจ็ดสามารถเอากิตเตอร์หรือว่านินจาเข้า soul ได้ อันนี้ว่าเอากิตเตอร์เข้า soul กันสับกอง อันนี้เราเริ่มก่อนเราก็จะ ทุบตีเขา <laughs> ขออ่ะหนึ่งหมื่นตีก่อน แล้วก็ตามด้วยเกรดสองตีหนึ่งไดไดเช็ค เป็นออเดอร์ครับ แล้วก็สิบแปดเผื่อเขาตก trig อะไรอย่างงี้ว่าไปผ่าน turn โอเค เฮ้ยนี่เขาตี van มา เราก็อาจจะสามารถเอาอันเนี้ยเสร็จไปเลยก็ได้นะเสร็จปุ๊บ แล้วก็เข้า soul นี่อย่างเท่วัดเจอไหมไม่เจอโอเค <laughs> เดี๋ยวเจอเลยพี่เดี๋ยวเก่งเกิน อ่ะอันนี้เราก็ทิ้งตอนนี้มือเราบางมากนะเราทิ้งลารามิก็ได้ครับ ride เกียร์สามทำอยู่ละแต่ยังไม่ได้บวกพลังห้าพันนะ อืมไล่ด้วยครับ skill เปิดเจ็ดโอ้โห <laughs> สามารถเอาลีลามิจากในนั้นเอาใต้กองได้เอ้ยเอาเข้า soul ได้อันนี้เข้า soul ใบเดียว แล้วก็ถ้ามีใน soul มีลิลิมิลารามิสองใบจะสามารถจั่วหนึ่งได้ อ่ะจั่ว โอเค อันนี้คอยไว้เลยนะครับเปิดเจ็ด สี่ห้าเจ็ดนินจาอ่ะอย่างน้อยก็นี้แหละเข้า soul อันนี้ก็จะรีดกองนะครับปั๊ม soul อันนี้เจ๋งมากเลย แล้วเราก็บุกเลยครับ อ่ะคอ อันนี้ก็ตีเลยยี่สิบเอ็ดตีเสร็จเข้า soul เพิ่มพลังห้าพันให้ข้างๆครับ ก็จะตีเป็นสิบสามก็ตีเข้าได้ละอันนี้สิบสามตีก่อนสองได้มันจะไม่ได้ trig เลยเหรอพี่รีดขนาดนี้ไม่มี คีเออนี่ตามคำนวณตามคำนวณ อันนี้ยี่สิบสามตีผ่านเธอนะ อันนี้ฝั่งขึ้นเกรดสามก็ตีมาอ่ะปล่อยปุ๊บคีพลัง van เกรดสอง พี จี โอ้โหหนัก แล้วก็กาไปทีหนึ่งผ่าน turn เอา stand draw skill Vanguard ครับเข้า ride phase จะได้ห้าพันแล้วก็ persona ไปจะเป็นหมื่นห้าพันจั่วหนึ่ง อืม ไล่ด้วยครับมันจะไม่มีเลยหรือไงสาม หก เฮ้ย <laughs> โหดจัดไม่มี โอเคแต่ใน soul ของเรามี ลิลิมิลารามินะเราก็จะจั่วหนึ่ง อ่ะ โอเค <laughs> ไม่ได้ไม่ว่าแต่อย่าทำงี้ <laughs> อ่ะเราก็บวกไปเลยก็ได้ครับเก็บมือไว้นะเผื่อเราปิดเขาไม่ลง <laughs> เดี๋ยวตายเองสองแปด ตีเสร็จเข้า soul บวกพลังห้าพันให้ข้างนี้ครับ อ่ะอันนี้ก็ยี่สิบสามบวกห้าพันยี่สิบแปดตีแล้วก็ทำอยู่ละตีเลย skill counter blast หนึ่ง ไอ้มันก็จะเลือกคอ ลิลิมิลารามินะปุ๊บปุ๊บ อืมคอทับเลย แล้วเราก็ run skill ก่อนครับ อันนี้ออกมา soul blast สอง ลารามิจั่วหนึ่ง แล้วก็ soul blast อีกสอง เอาเรียกไก่ฝั่งเข้า soul นี่ อย่างเฟี้ยว twin drive ครับ พี จี Second เกรดสามโอ้โห <laughs> ความบอร์ดนี้ อันนี้ก็จะเป็น ยี่สิบห้า ครับ แล้วก็ สามสิบสาม van ผ่าน turn เฮ้ย แรงอยู่นะ ไอ้ฝั่งก็ตีมาแล้วนี้ก็เสร็จไปเลยครับปึ๊บ แล้วก็การ์ดด้วยนี้ มันก็จะเข้า soul โอ้โหยังเถื่อน ตีมาไม่ไหว ฮิว ฮิวได้ไหมฮิวได้ ฮิวได้ <laughs> เก่งๆหน่อย เออ แล้วก็การ์ดด้วย over ครับ นี่ได้ใช้ อันนี้เราก็จะ พี จี อ่า รับก่อน อ่าแล้วเข้า turn ครับ ก็เล่นประมาณนี้ครับ วนไปวนมา เจ๋งอยู่นะ เราเข้า turn ครับได้ ห้าพัน Persona Ride ครับ จั่วหนึ่งบวกอีกหนึ่งหมื่นเป็นหนึ่งหมื่นห้าพันอืม ทีนี้เราดูครับว่าเราอยากจั่วแล้วเราอยากจะตัดบอยไฟ สมมติอันนี้ผมอยากตัดบอยไฟนะ ผมก็ call call skill รีมิ soul blast สองอ่ะ soul blast สอง เอาเลกายไฟเข้า soul ครับ ตัดเสร็จตัดอะไรว่าไป ยี่สิบห้าครับ อันนี้ก็ตี ยี่สิบห้า ไปก่อน ทำเวลาตี skill counter blast หนึ่ง เอารีมิอารามิลงสนาม อันนี้คือเราปิดเกมแล้วนะ เราไม่สนใจแบบการเข้า soul นะ ยี่สิบแปด ครับ สอง drive twin drive รีมิ และ โอ้โห พี่ได้บอลมาเลยเหรอ <laughs> ยี่สิบห้า ตีครับ แล้วก็ สามสิบสาม ตี ก็จะประมาณนี้ครับ ตีห้า wave แบบไม่ยากเย็นอะไรเลย จ่ายเพียงแค่ counter blast หนึ่งใบ โอ้โห <laughs> ง่ายปุยมุย ก็ประมาณนี้สำหรับทามะยูระก็สาธิตสำหรับเล่นเริ่มก่อน ก็น่าจะครอบคลุมแล้ว โอเคครับผม วันนี้ก็มีมาเท่านี้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย